สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับเราสามคนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน สอง ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสาม นั่นเองก็เมื่อหลังใจไปแล้วก็อยู่กันที่ว่าตอนนี้ฝั่งอวี่เฮ่าก็กำลังสืบเนาะ
อืม
ว่าไออยู่ไหนอยู่ไหนกันแน่นะไอไอที่กบดานของไอพวกลัทธิอะไรพวกเนี้ยเนาะก็เลยแบบตามไปเจอแล้วก็ไปเจอแม่นางขี้วีนตัวหนึ่งเห็นปุ๊บหูไล่ออกมาแบบ
อ่าฮะ
อืม
สุดๆเลยเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อผมกับ reaction ของตัวอนิเมะเรื่องนี้ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสามนะครับ
ตอนที่หนึ่งร้อยสาม
งั้นก็ยิ่งต้องตายทุเรศกว่าเดิม
เออ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย เออ
อ่ากรีด
ทักษะที่สี่ มาเลี้ยงวิญญาณปีศาจ
งานเลี้ยงว่ะ
เฮ้ย
งานเลี้ยงงานเลี้ยง
เฮ้ย
ท่าใหม่ มายาวนิดนึง
ความคิดดุจสายน้ำเหมัน
โอ้ย
อุ้ย
โอ้
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้เอา
แค่ราชาวิญญาณจะมีพลังจิตที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้ไง
กู
ตายแท้วิญญาณยุทธ
มึงต้องมึงต้องมาเห็นในหัวกูมีตัวอะไรอยู่ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย <laughs> ทั้งหนอนทั้งแมงป่องทั้ง
เอออะไรเยอะแยะอะไรต่อมีอะไร
อีนี่เขาก็สู้เว้ย
หรือจะต้องเจอเทพแห่งความตายหรอ่
ใช
ถึงจะสา
ทักษะที่หก นรกล้อมวิญญาณโจมตี
โอ้ยกระจอกกระจอกกระจอก
โอ้ย
เออท่าเยอะด้วย
ท่าที่ฝึกใหม่
เอออ๋อไอ้ที่อันนี้ก็เห็นแล้วเนี่ยที่เป็น
คิดถึงไม่ลืมเลือน
ดาบทวิน เออ
อ้ายดูขาพึ่งค่ะเป็นแตงโมเลย
เป็นไปไม่ได้
ขาวซะเลย
ลายไม่หยุดด้วยเออ
ท่าหนึ่ง มีสามท่าใช่ไหม
เออสามท่าใช่
ท่าใหม่
หัน
ทักษะที่แปด หมื่นวิญญาณหวนคืนสุญญตา
มับ
นี่ไง
โอ้ยนี่หักตบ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 
โอ้ย เออไม่แบบแบบ
ทั่วฟ้าดินสลาย
หาเข้าโต๊ะ
เออโอ้ย
เอ้ย
อ๋อวิชาใหม่นี้ยังอันนั้นไม่ค่อยเสถียรดีกว่า
ที่ตอนแรกเออเขาบอกว่ายังไม่สำเร็จ
เออ โอ้ย
ตบแมงเลย
อ้าวหลุดแล้ว
หลุดเลยอ่ะ
หรือว่านี่คือหัตถ์ที่อวี่เฮ่าไม่ได้ใช้ในการประลองเหรอ นี่พลังแข็งแกร่งแบบใดกัน
อุ้ยร้องไห้กันหมดเลยเหรอ
ร้องไห้เลย
เป็นความรู้สึก
มันเหมือน ความรู้สึกมันเออ
เออ
ที่ทั้งคุ้นเคยและก็ห่างเหิน
โอ้โห
ร้องไห้
ร้องไห้เลย
เหมือนปลดปล่อยเลยเนาะเนี่ย
เออจริงนี่ไง
อุ้ย
วายสวยเชียว
เขาสวยมาก
ขอบคุณมาก
เออปลดปล่อย โห มีความหมายวะ
โอ้ตายสวยซะด้วย
ท่านพี่เร็วเข้าต้องกลับแล้วนะ ข้ารับรู้ได้ถึง การหลุดพ้นที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน
หวี่เฮ่า
เอฟเฟกต์น่าจะแรง
เออ
ใช่โถกับชิงชิวไปช่วยเฟิงหลิงตามที่เจ้าแจ้งเอาไว้แล้วล่ะ
สามกระบวนท่าเห่าตงมาจากความคิดที่มีต่อตงเอ๋อซึ่งส่งผลรุนแรงต่อจิตใจเจ้า
อ่า
อย่าใช้บ่อยจะดีกว่านะ
หากว่าวันหนึ่ง ที่หวังตงเอ๋อนั่นฟื้นขึ้นมา งั้นสามกระบวนท่าเฮาตงก็จะหรือไม่นะ
จะรุนแรงกว่านี้เหรอจะ
อืม หรือเปล่า
จะอานุภาพแรงกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
โรงแรมหอพันหมอก เออ หวี่เฮ่านี่เจ้าฟื้นแล้วเหรอ
ดีขึ้นละ
เขาไม่เป็นห่วงแล้วเขาไม่เป็นไรเฟิงหลิงล่ะเขาอยู่ไหน
เขาอยู่นี่
อ๋อคนนี้อ๋อถูกช่วยไว้ได้เหรอ
อ๋อพี่คนนี้
เขาถูกคำสาปของวิญญาณจารย์ปีศาจกลายเป็นคนไร้ความสามารถแล้ว
อ่าฮะ
เฟิงหลิงยังจำเขาได้ไหม เราเคยเจอกันในการประลอง
เฟิงหลิง เจ้า เจ้ากำลังเรียกข้าอยู่เหรอ
เออ ใช่ ใช่แล้ว ชำระล้าง สิ่งโสมมในวิญญาณ
อ่า
ข้าชื่อเฟิงหลิง ข้าชื่อเฟิงหลิง เจ้าเป็นใคร
ข้าชื่อฮัวอวี่ฮ่าว ข้าเป็นคนที่มาช่วยคนที่ถูกจับตัวไป
เจ้าคือหัวหวีห้าว
เจ้ารู้ไหมว่าพวกเขาอยู่ไหน
ฮะ
ข้า
กลัวเลย
ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ ค่อยๆคิดเถอะ
นาง นางทำร้ายข้า
อ๋อโดนหนักกันเนาะ
นางทำร้ายข้า ทำให้ข้ากลายเป็นสตรี ข้าไม่ใช่บุรุษอีกแล้ว นางทารุณข้าทุกวันแถมยังให้ข้าไปจับเด็กในที่สกปรกโสมมพวกนั้นอีก
แล้วเจ้าเห็นท่านแม่ข้าไหม
ข้าไม่รู้ข้าไม่ได้ทำอย่าตีข้าเลย
เอาล่ะมันผ่านไปแล้ว เจ้าปลอดภัยแล้วนะ คนที่ทำร้ายเจ้าข้าฆ่านางแล้วล่ะนางทำร้ายเจ้าไม่ได้แล้ว เจ้าตั้งสติหน่อย ลองนึกดูว่าคนอื่นๆที่ถูกจับตอนนี้อยู่ที่ไหน
พวกเขา พวกเขาถูกขังอยู่ในคุกน้ำ
คุกน้ำเหรอ
น้
คุกน้ำอยู่ใต้คูเมืองด้านนอกกำแพงทางทิศใต้เป็นคุกที่ดึงน้ำจากคูเมืองมาใช้
อยู่ใต้ดินจริงด้วย มีคนเฝ้ามากแค่ไหนเป็นวิญญาจารย์หรือเปล่า
ข้าไม่รู้มีคนเฝ้ามากแค่ไหนแต่วิญญาจารย์ปีศาจจับเป็นบางส่วนข้าเป็นหนึ่งในคนที่ถูกจับมา วิญญาจารย์ปีศาจที่จับข้ามาฆ่าไปหลายคนเลยและมีคนที่ฆ่าตัวตายหลายคนแล้ว
ท่านแม่
หลับเถอะ หลับสักงีบก็หายแล้ว ตัวประกันหายไปหนึ่งวิญญาจารย์ปีศาจระดับพรหมยุทธ์ถูกฆ่าและที่วิญญาณจะต้องรู้ในเร็วนี้แน่เราจะต้องวางแผนช่วยคนเดี๋ยวนี้รอให้ฟ้ามืด ข้าจะรีบไปสำรวจแค่ที่เฟิงหลิงบอกสิพี่สามท่านเชี่ยวชาญการควบคุมน้ำท่านไปช่วยสำรวจคุกน้ำกับข้าไปช่วยกันได้
ข้าจะไปด้วย
อืม ไม่มีเวลาแล้วไปเถอะ
อ๋อ
อืม
มานี่มานี่ เอาหมาเฝ้าหมาเฝ้า
ใกล้กว่านี้ไม่ได้
นี่ไม่มีอาวุธตรวจจับพลังจิตข้าจะใช้เนตรวิญญาณตรวจค้นหาดูต้นทางให้ที
เครื่องนี้เยอะที่ลอยๆอยู่
บนอากาศ
ลึกลงไปใต้ดินสามสิบเมตร ที่นี่น่าจะเป็นคูเมืองแล้ว เนตรแห่งโชคชะตา ลึกลงไปใต้ดินเกินห้าสิบเมตรแล้ว ค้นหาแนวราบพื้นที่เกินกว่าสองร้อยเมตร มีกลิ่นอายอันมืดมิดอยู่จางๆใกล้ถึงขีดจำกัดของพลังจิตแล้ว
อวี่เฮ่าอยากให้พี่ช่วยไหมน้อง
ข้าจะให้ท่านช่วยตลอดไปไม่ได้ ลดความเข้มข้นของพลังจิตกระจายพลังออกไปเมื่อพบสิ่งผิดปกติค่อยเพิ่มพลังตรวจจับเฉพาะจุดก็จะตรวจค้นได้ไกลขึ้น สามร้อยเมตรแล้ว เจอแล้ว
นี่ไง
ทหารเปลี่ยนเวร
ไป
โอ้ไวมาก ไม่มีอะไรน้องไม่มีอะไรไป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 
ไปไปตาฟ้าตาฟ้า
แปลกชะมัด ที่นั่นมีคนอยู่เป็นร้อย แต่กลับไม่มีพลังเคลื่อนไหวนี่มันเกิดอะไรขึ้น
ศัตรูอาจใช้วิธีอะไรควบคุมคนพวกนั้นไว้
หรือว่า ปัญหาก็คือน้ำข้าเข้าไปดูหน่อยดีกว่า
อันตรายเกินไปในนั้นมีแต่วิญญาณจารย์ปีศาจ
ข้าไม่ได้ไป เป็นข้าที่ไป
อ้าวอ๋อ
แยกล่าง
อ๋อ
นี่คือพลังจิตแยกร่าง เซียวเซียวเคยบอกนานแล้วว่าเจ้ามีวิชานี้ถึงได้เห็นกับตาก็ยังไม่อยากเชื่ออยู่ดี
สิพี่สาวข้าไปแล้วนะ
ข้าไม่ได้ไปแต่ข้าไป
ก็คนละคน
ข้าไม่ได้ไปแต่ว่าเป็นข้าที่ไป
อ่ะสรุปแกไปหรือไม่ไป
เออไปไม่ไปคุยก่อน
ว่ายเร็วซะด้วย
ว่ายเร็วว่ายเร็วมาก หรือน้ำมันแบบมันมีอะไรใช่ไหม
น้
เออ กักพลังอะไรอย่างงี้เปล่า
ปอดชื้นแล้วมั้งเนี่ย ไม่หยุดเลยเนี่ย
อ๋อคือแช่น้ำนี้เลยเหรอ
มีเครื่องนี่
เออ
ไอ
คุกน้ำเมืองรุ่งอรุณระดับคลื่นพลังวิญญาณ
โดนขังยังติดขำกันอยู่เลยนะคะ
ไอแห้ง
ผู้อาวุโสสามผู้อาวุโสสี่
อ๋อนี่ไงสามกับสี่
สามพี่น้องจงหลีเทียนจงหลีตี้จงหลีเหริน
อ๋ออีสามตัวบาท
อยู่นี่กันหมดเลย
การควบคุมไม่มีปัญหาใช่ไหม ยาจะมีพอหรือเปล่า
ยังพอ เราจะใส่ผงสลายวิญญาณลงไปในน้ำทุกวันถ้าแช่อยู่ในน้ำที่มีผงสลายวิญญาณต่อให้เป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ก็รวมพลังวิญญาณไม่ได้
โอ้โห
โอ้โหมึงแช่
อย่างนี้เลย
อีกอย่างคนพวกนี้ก็ไม่ได้กินอะไรมานานมากแล้วไม่มีแรงจะก่อเรื่องหรอก
โอ้โหพวกมึงนี่
แต่ก็ต้องให้พวกมันได้กินบ้างหากใช้ผงสลายวิญญาณอยู่คนพวกนี้ก็ก่อเรื่องอะไรไม่ได้หรอก จะให้มันอดตายไม่ได้พวกมันมีประโยชน์ต่อเจ้าลัทธิ
ขอรับผู้อาวุโสสาม
ผงสลายวิญญาณเหรอมีพิษร้ายแรงเช่นนี้ด้วย หากข้าไม่ได้แฝงตัวเข้ามาคงถูกพิษของผงนี้ไปแล้ว
เออจริง
นอกจากสามคนพี่น้องจงหลี
นี่ไงเสี่ยว
คนผู้นั้นคือพี่เสี่ยวเถา
มีคน
ป่าไว
ใช้อัคคีพยา
โอ้เร็วมากพี่
แย่แล้วถูกจับได้แล้ว
โอ้แล้วไฟแบบว่าทะลุน้ำมาเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
เตือนภัย
เอ้าแล้วเออทำไงเนี่ย
หากมีคนค้นพบตำแหน่งคุกน้ำใต้ดินที่เร้นลับนี้ นั้นเขาก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของอูหวินแต่ในน้ำใส่ผงสลายวิญญาณเอาไว้ เขาต้านพิษได้ยังไงกัน
เออเออเออข้ากลับมาแล้วเขากลับมาหา
เจอตัวประกันแล้ว แต่ทว่ามีปัญหาใหญ่สองข้อ หนึ่ง ในคูเมืองและคุกน้ำที่ขังตัวประกัน ถูกใส่ผงสลายวิญญาณเพื่อควบคุมพลังไว้ ถ้าไม่กำจัดมันก่อนก็ช่วยคนไม่ได้แถมคนช่วยก็จะตายไปด้วย
อืม
ผงสลายวิญญาณ
ผงสลายวิญญาณเหรอ
สอง กลุ่มวิญญาจารย์ที่เฝ้าคุก นอกจากพวกพรหมยุทธ์แล้ว ยังมีหมาเสี่ยวเถาอยู่อีกคน
เจ้าหมายถึงพี่เสี่ยวเถาเหรอ
ตอนนี้นางก็มาแล้วด้วย
เผา เผาอยู่มา
มาด้วยเออตามมา
แล้วก็ต้องใช้แผนซ้อนแผน
อูอินระดับตอนเปิดตัว แปดสิบสี่ เฟิงหลิงฉบับแปลงเพศระดับตอนเปิดตัว สี่สิบสาม คุกน้ำเมืองรุ่งอรุณ
เออเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแหละใครจะไปคิดว่ามันจับขังไว้ที่คุกน้ำเนาะ
คุกน้ำเนี่ยก็ตามเจอละ
ตามเจอแล้วแต่ปัญหาคือตอนนี้ในน้ำมันมีผงสลายวิญญาณมันก็เลยทำให้ทุกคนไม่สามารถใช้พลังวิญญาณได้เลย
ก็ดีที่อีห้าวเนี่ยใช้ร่างแยกไป
ใช้ร่างแยกไป
ไม่งั้น
ก็เลยไม่เป็นอะไร
ไม่งั้นก็คงจะซวยเหมือนกัน
แต่ก็ถูกพบแล้วโดยเสี่ยวเถา
ใช่แล้วก็ตามมาแล้วติดๆก็ไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ก่อนหน้านี้ก็หูแบบว่าได้แบบทำการแบบฆ่าเอ่อยายคนนั้นเนาะแล้วก็เหมือนเป็นการปลดปล่อยด้วยใช้พลังที่ตัวเองแบบว่ายังคุมไม่ได้ตอนแรกใช่ไหมเอามาใช้ตอนนี้แล้วก็สามารถแบบปลดปล่อยได้เขาก็แบบมีการขอบคุณที่แบบปลดปล่อยความชั่วร้ายจากเขาออกไปสักทีนึง
เขาจะได้ไปอย่างสงบสักที
ใช่แล้วก็ได้ช่วยพี่เฟิงหลิงมาด้วยเนาะแล้วพอรู้ story ปุ๊บโคตรน่าสงสาร ถูกจับไปอ่ะไปตอนนั่นแหละเนาะแล้วเขาเออแล้วเขาก็บอกเขาไม่สามารถกลับไปเป็นผู้ชายได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบถูกแบบทรมานแล้วถูกใช้ให้ไปหาแบบไปจับคนอื่นมาอะไรอีกใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เขาแบบเป็นปมในใจของเขาเนาะเหมือนมันก็แบบยังไม่หายดีตอนเนี้ย
กลัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พอจะรู้ปุ๊บไอ้เขาก็พยายามที่จะแบบปลอบประโลมช่วยมันก็ได้เท่าที่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแค่นั้นแล้วก็ไอพี่เขานอนพักไปอะไรอย่างงี้ต่อไปนี้จะเป็นการแบบไปช่วยคนอื่นแล้วแต่เนี่ยมันยากจริง
ยากยาก
เพราะแบบตัวเป้งๆมันยังอยู่ตรงนั้นอีกเพียบเลยเนาะนะครับแล้วก็ต้องมารอดูกันต่อว่าใน อี พี หน้าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน สอง ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสามนะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ